อบความแบบทีมเวิร์กของเรามากกว่าอะไรเงี้ยแบบช่างหน้าช่างผมอะไรเงี้ยแบบทุกคนทีมเวิร์กมาก
ก้าวมองกลาง ก้าวมองกลาง
การเตรียมตัวล่ะคะมันต้องเตรียมตัวหนักขนาดไหนเวลาแบบไปโชว์แฟชั่นโชว์สักครั้งหนึ่ง
พี่หนูไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยหนูอะลืมของไปเยอะมากอย่างเช่นแบบพวกที่ล้างเครื่องสำอางหรืออะไรอย่างเงี้ยเออก็คือจริงๆก็คือชุดอะทางแบรนด์
เออ
DG อะเขาจะ spon ให้ใช่ไหมคะ
ก้าวมองกลางหน่อยลูก
ค่ะ
มันก็เลยแบบว่าเราก็เลยอ้อชิวๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากแต่ว่าหนูว่าทีมงานหนูอะเตรียมตัวแต่ว่าตัวหนูเองอะจะแบบชิล
อืม เหรอคือกลายเป็นว่าของใช้ส่วนตัวแทบจะไม่ได้แบบเตรียมตัวอะไรขนาดนั้น
ใช่เพราะเขาแพ็คแบบเป็นชุดชุดว่าเออเรา fitting ไว้อยู่แล้วว่าเออวันนี้เราใส่ชุดนี้อะไรอย่างเงี้ยของทาง DG อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยแบบเหมือนเราก็เลยชะล่าใจว่าอ้าวของส่วนตัวเราก็เลยไม่ต้องเอาไปเพราะเครื่องสำอางนู่นนี่นั่นก็มี
อืม
ช่างหน้าช่างผมไปด้วยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ต้องพกไปเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออๆ อืมแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นปัญหาใช่ไหมคะ
ก็ไม่เป็นปัญหาค่ะไปซื้อเอาที่นู่น
อ้าวเหรอ <laughs> เออเป็นครั้งมันสนุกไหมคะกับการโชว์แฟชั่นโชว์ครั้งนี้
ก็สนุกค่ะเพราะว่ามันแบบได้เหมือนทุกวันมันได้ท้าทายอะไรบางอย่างอะค่ะพี่คืองานเนี่ยพอเวลาไปต่างประเทศมันจะไม่เหมือนประเทศไทยมันจะเราจะต้องแบบ ลงรูปลงคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างเหนื่อยค่ะแต่ว่าก็สนุกเพราะว่ามีเพื่อนสนิทไปด้วยเลย
ได้ reference อะไรกลับมาบ้างอะครับ
ได้เลยนะคะ
reference อะไรกลับมาบ้าง
Reference อะไรบ้าง
reference อะไรกลับมาบ้างอย่างเช่นอะไรอ่ะพี่
ได้แรงบันดาลใจอะไรกลับมาบ้าง
ได้แรงใจ
อ๋อได้
หลังจากที่ไปตั้งโชว์มาอะไรอย่างเงี้ยแฟชั่นโชว์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือหนูว่า พอไปดูแฟชั่นโชว์เราก็รู้สึกว่า เออเขามีการเขา train กันมาตลอดทุกปีหมายถึงว่าเขา ไม่หยุดที่จะพัฒนาค่ะทุกๆโชว์เนี่ยก็จะมี signature ของแต่ละแบรนด์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูรู้สึกว่าแบบเออเราชอบในการแบบเวลาแค่นั่งดูคลิปเราก็สนุกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มัน
ได้กระทบไหล่คนดังอะไรบ้างไหมแบบ
คิมคาเดเชียนอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็
เป็นไงบ้าง
ค่ะ
โฟกัสอะไรเงี้ย
ก็ได้ไป private dinner ค่ะกับคิมคาเดเชียนค่ะก็ดีค่ะคือสวยมากสวยมากจริง
คือเขาสวย
เขาสวยมากจริงค่ะ
ทราบอยู่แล้วไหมคะว่าจะได้มีการไปดินเนอร์กัน
ไม่รู้เลยหนูว่าเพิ่งไปรู้ว่าอ๋อมี private dinner ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆอ่ะ schedule งานอ่ะก็คือไปดูแฟชั่นโชว์วันนั้นคือจะยุ่งทั้งวันเลยแฟชั่นโชว์เสร็จแล้วก็ต้องรีบอาบน้ำแต่งตัวเพื่อที่จะไป private dinner แล้วจากนั้นก็ต้องมี after party อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันค่อนข้าง tight แบบแน่นมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ค่ะตอนแรกคิดว่ามีแค่ after dinner อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอต้องไปแบบว่าเอ้ยเขาก็ถามว่าเราจะไปไหมอะไรเงี้ยเราก็เฮ้ยไปอยู่ใกล้ๆอะเนาะเราก็รู้สึกว่าดี
เออ
คือเขาเป็นแบบไอคอน
ใครจะไป
ใช่
ของเราเลยเหรอครับหรือว่าไอดอลของเราเลยแบบ ที่เราอยากเจออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอได้มาเจออะไรอย่างเงี้ยแบบเก้า
จริงๆหนูว่าตระกูลคาเดเชียนอะเป็นตระกูลที่เก่งมากๆทุกคนจะมี signature มีแบบ unique อะไรของตัวเองตลอดหนูว่าทุกคนอยากจะไปเจอเขาจริงๆอะค่ะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามไม่ว่าจะเป็นคิมหรือว่า ไคลี่หรือโคเอมันแบบ
หนูได้
ประทับใจ
ซึ่งเราก็ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอกันในงานนี้ครั้งนี้เหมือนกัน
ใช่เพราะว่าจริงๆอ่ะหนูก็ค่อนข้างรู้มาว่าอ๋อมันเป็นแบบชาวคิมคือเป็นคอลเลกชันที่เขาร่วมให้คิมคาเดเชียนมาออกแบบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่คิดว่าเราจะมีการแบบเจอแบบเป็น private dinner เพราะเขาก็จะไม่มีสื่อไม่มีทีมงานอะไรเราเข้าไปเลยคือเราก็คือ หนูกับเจมส์อะไรอย่างเงี้ยก็คือไปแค่นั้นตรงนั้นเลย
เรา moment ช็อตที่ว่าขอเข้าไปขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะว่าไปขอเขายังไงไปบอกเขายังไงอะไรอย่างเงี้ย
ได้ถ่าย เออ
จริงๆอ่ะมันคือทุกคนนะคะที่ไปก็จะเป็นเซเลบหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ถ้ารู้จักกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยตามโซเชียลมีเดียอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเนี่ยเขาจะได้รับเชิญไป private dinner อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมีการร่วมพูดคุยกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเรากับเจมส์ก็คือแบบแบบอุ้ยมีจังหวะได้พูดคุยกับเขาเราก็บอกเขาว่าเออแบบประเทศไทยชอบคุณมากๆแบบคุณแบบหุ่นสวยหุ่นสับมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ชวนคุยแล้วก็แบบมีตากล้องที่เป็นตากล้องของทางเขาอะค่ะช่วย
เออ
snap ให้เลย
เขาบอกอะไรกับเราบ้างอะครับเวลาเราบอกเขาแล้วว่าคนไทยชอบเขามากเขาหุ่นสวยหุ่นสับ
เขาก็คงแบบคนชมเขาเยอะแล้วอะเนาะพี่มันก็เลยแบบว่าก็คงดีใจแหละที่แบบ
อ่า
เออ
ว่าเออโอ๊ยประเทศไทยแบบชมเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วเราดีใจหรือตื่นเต้นขนาดไหนเพราะว่าได้คุยแล้วก็ได้ถ่ายรูปกับเขาด้วยอะไรเงี้ย
แล้วไนท์ไหม
ดีใจโอ๊ยหนูก็เกรงอยู่ค่ะแต่ว่าหนูก็เออหนูก็ดีใจค่ะ
มีเก่งใช่ไหม
เติมเต็มไหมคะ
ก็โอเคนะดีนะดีนะเป็นประสบการณ์ดีๆเพราะว่าเราก็
อ่า
อ่ะมันคงยากมากๆที่เราจะได้แบบพบปะคิมคาเดเชียนนะคะ
เต็มอิ่มไหมครับกับทริปการไปดูแฟชั่นโชว์ในครั้งนี้อะไรเงี้ย
อืมเต็มอิ่มในเรื่องของการทำงานความสนุกแบบ มันได้ทุกข์ได้สุขกับเพื่อนๆในทีมเวิร์กในทีมงานอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะแล้วก็ได้ช้อปปิ้งสนุก
ก้าวได้ไปดูกี่แฟชั่นครับ
เก้าก็ไปของ DG ค่ะ Dolce Gabbana ก็ไปแค่แฟชั่นเดียวใช่แล้วก็ไปดูของ
อืมแค่แฟชั่นเดียว
แมตตี้ค่ะโบแวนค่ะซึ่งเป็นแบบเป็นดีไซเนอร์ที่ทาง DG เขา support อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปดูดีไซเนอร์เขา
ได้มีไปเที่ยวกี่วันแล้วก็ช้อปปิ้งหนักไหม
เป็น
ไป ได้เที่ยวหนึ่งวันค่ะก็ตั้งแต่เช้าเลยค่ะ
ล้มละลายเลยไหมล้มละลาย
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาด
จริงๆเป็นครั้งที่เท่าไหร่ของเก้าที่แบบได้ไปนั่งชมแฟชั่นโชว์ที่มิลานอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือปกติเราก็จะดูแฟชั่นโชว์ที่ไทยเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่นี่ก็ดีใจค่ะเพราะเราก็ตื่นเต้นมากๆว่าเออเราก็ไป
อ๋อ
represent แบรนด์ Dolce Gabbana อะไรอย่างเงี้ย
ถามเรื่องลุคของเก้าหน่อยได้ไหมคะว่า
ค่ะ
ลุคก็มันก็มีความแบบว่าสายฝอขึ้นมาเลยเหมือนกันการปรับลุคด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างคะ
เปลี่ยนลุคทุกวันคือจริงๆอะหนูอะไม่ได้เป็นคนคิดลุคอันเนี้ยต้องแบบขอบคุณช่างหน้ามากๆค่ะพี่นิวตอนแล้วก็พี่มิวอะค่ะทำผมก็คือทุกคนแบบอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าชุดนี้เดี๋ยวแบบทำแบบนี้ดีกว่าด้วยเราสบายตรงที่ว่าช่างหน้าช่างผมเขาทำงานด้านแฟชั่นมาก่อนอะเขาจะรู้ว่าแบบเออทิศทางมันไปทางไหนแต่แบบบางคน get บ้างบางคนไม่ get อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็จะเชื่อเขาว่าเออโอเคเราเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
มันทำให้เรารู้สึกว่าสนุกกับการแต่งตัวไหมก้าวตอนนี้
อยากปรับ
สนุกค่ะถ้ามีเขานะแต่ถ้าเราอยู่คนเดียวอ่ะเราก็คงแต่งไม่ได้แบบเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อยากปรับให้ดูโตขึ้นด้วยไหมคะ
อยากจะลุกขึ้นมา
อุ๊ยไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นค่ะว่าจะอยากปรับให้ดูโตอะไรอย่างเงี้ยก็คือแล้วแต่เขาเลยเพราะว่าเราเองก็คงดูโตไม่ได้เท่าไหร่เราก็ตัวเล็กกระจิ๋วหลิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ติดใจไหมครับกับการไปชมแฟชั่นโชว์ครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยติดใจไหม
ก็ดีนะพี่มันเป็นประสบการณ์ดีๆนะถ้าได้ไปอีกหนูก็อยากไปอีก
เออเขามีทับทามอะไรบ้างไหม
เออก็มีคุยกับคนในวงการแฟชั่นไว้บ้างค่ะแต่ก็ยังไม่ได้อะไร
อืม เหมือนเป็นการฝากเนื้อฝากตัว
ใช่ อะไรประมาณนั้นก็คุยกัน
นอกจากได้เจอคิมแล้วได้เจอคนดังอะไรอีกไหมครับ
อืมคือเราจะไปทางเจอทางคือจะบอกว่าเราไปอะไร Dolce & Gabbana เนี่ยทางเอเชียเนี่ยจะมีแค่ทางเวียดนาม
อ๋อ
แล้วก็คนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่ได้แบบเจอเกาหลีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็จะเจอแบบเซเลบเวียดนามนะคะอย่างโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบเราก็ไปสนิทกันที่นั่นเลย
การไปโชว์แฟชั่นโชว์แต่ละครั้งอะค่ะคนมักจะเอารูปดาราของแต่ละคนมาเปรียบเทียบกันถึงแบบลุคต่างๆก้าวมองตรงนี้ยังไงบ้างคะ
โอเคค่ะก้าว
หนูว่าไม่ต้องเปรียบเทียบหรอกเพราะว่าแต่ละคนก็มีสไตล์แบบแตกต่างกันแล้วก็ มันหนูว่าการไปทำงานต่างประเทศมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วก็ท้าทายตัวเราเองอยู่แล้วอะค่ะหนูว่าทุกคนก็อยากจะทำ part ตัวเองให้ดีที่สุดแหละ
ครับอ่ะอันนี้นะครับ
โอเคบินกลับมาไทยก่อนค่ะอ่ะตอน
ค่ะ
เอาบินกลับมาเอา
นี้โสดมาสักพักแล้วเนาะเก้าเนาะสถานะหัวใจตอนนี้เป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็ว่างเหมือนเดิมค่ะจากที่
มีหนุ่มๆ
เจอกันวันนั้นก็ว่างเหมือนเดิม
ป้ากลับมาไทย
พี่ไม่เจอพี่คนนี้
อ๋อไม่ได้เจอหรอไม่ได้เจอหรอ
ไม่เจอพี่ไม่เจอไงพี่เลยไม่รู้
ผ่านไป3 วันเผื่อจะมี
ไม่มี โอ้ยพี่มันจะเร็วได้ขนาดนั้น
อ่าคือแบบไปส่งสายฝอมาไง
เออ
หนูก็อยากเจอนะ
อ๋อเหรอ
แต่ไม่ได้จริงๆอ่ะ
เผื่อมีใคร inbox มาในช่วง 3-4 วันนี้
ไม่มี
จะได้อัปเดต
มันเงียบขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เงียบกริบเลยค่ะ
มีคน inbox มาแต่ไม่ได้อ่านหรือเปล่า
<laughs>
ไม่มีเราปิดไดเรกด้วย
เอาปิด
อ๋อปิดไดเรก
ก้าวเราไม่มีข่าวว่าแบบพระเอกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนร่วมช่องหรืออะไรเงี้ยเขาตามรุมจีบเรานี่เรื่องจริงไหม
ใครอ่ะ
เขาบอกว่ามีพระเอกหลายคนแบบว่าอยากจะแบบ
หนูอยากรู้เลยนะเนี่ย
อ้าว
หนูอยากรู้เลยนะเนี่ย
เขาบอกมีหลายคนมากสำหรับตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
เอาถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดี
เออเริ่มงานอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่มีเลยค่ะถ้าหนูตัวหนูรู้เองนะหนูไม่มีเลยค่ะ
แสดงว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้กลิ่นอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ได้กลิ่นอะไรอ่ะพี่เหม็นเปรี้ยวอย่างเงี้ยหรอเหม็นเค็มหรืออะไร
กิน โควิดเหรอเป็นโควิดเหรอ เป็นโควิด
มีจะมีแบบใครเข้ามาคุยมาอะไรอย่างเงี้ยเรามีอะไรตรงนี้ไหม
ไม่มีเลยค่ะหนูว่า คงไม่มีใครอยากจะเข้ามามั้งหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
คือดูว่าช่วงนี้เราไม่ได้โฟกัสไม่ได้อะไรกับเรื่องความรัก
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยค่ะไม่จะตอบอะไรไม่เหงาค่ะไม่เหงา
เหงาไหมเหงา
ยุ่งกับงานเนาะ
สนุกดี หนูทำทุกวันหนูก็ไม่มีเวลาที่จะนอนแล้วพี่หนูง่วงมากตอนเนี้ย
<laughs> ชอบอ่ะ
รู้สึกยังไง
เออชอบอ่ะ
เออง่วงมาก
รู้สึกยังไงบ้างที่แบบพออ่ะนางเอกโสดๆมาอะไรเงี้ยก็จะมีข่าวว่าคนนู้นคนนี้รุมจีบกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ รู้สึกยังไงอะคะก็ เป็นเรื่องปกติแหละที่แบบว่าเออถ้าคนเอ้ยเป็นแบบเป็นเซเลบเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำไมถึงไม่มีคนมาจีบเราก็แบบถ้าเราเป็นแบบ มองแบบภาพว่าเฮ้ยทำไมพี่เขาไม่มีคนมาจีบเขาก็แบบเออเขาก็ดูแบบว่าเจอคนเยอะเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็คงตั้งคำถามเหมือนกันเลย
สเปคเราเป็นยังไงอ่ะถ้าหมดตอนนี้สเปคเราแบบเปลี่ยนไปไหมจากเมื่อก่อนหรือ
โอ้ย ยากจังเออ
อยาก
สเปคคงเดิม
หรือยังไงเออก็ต้องเปลี่ยนหน่อยสิ
ถ้าชอบ อยากได้คนที่เขา มีวุฒิภาวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ อยู่กับเราเข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอเค
อายุที่มากขึ้นมันทำให้มุมมองความรักเราเปลี่ยนไหมคะ
มากค่ะหนูว่ามันเป็นเรื่องของหนูว่าทุกคนน่ะจะมีแบบ state of life ของตัวเองคือเขาว่า standard ว่า10ปีเราจะเปลี่ยนใช่ไหมพี่แต่หนูว่าบางคนมันก็เร็วกว่านั้นคือบางทีเนี่ยเราอาจจะชอบคนนี้เราสนุกกับคนนี้แต่พอ state of life เราเปลี่ยนไปอายุถึงอายุหนึ่งเราก็มองจุดมุ่งหมายในชีวิตเราเปลี่ยนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามีผลมากๆเลยค่ะกับการแบบทำยังไงให้ maintain ชีวิตความสัมพันธ์ของเรามันไปได้ยาวอะไรเงี้ยยากมากยากมากจริงค่ะ
แต่เทรนด์ช่วงนี้เป็นเทรนด์โสดกันไหมเพราะว่าเออหลายๆคนก็โสดกัน
นี่เทรนโสดเหรอคะ
มึงเอาตัวเองเป็นที่ตั้งอ่ะ
เยอะ
เอ้ย ไม่เป็นไรพี่โสดแล้วสวย
เออ
เออโอเค
งั้นจุดมุ่งหมายเรื่องความรักของเราเป็นยังไงตอนนี้เก้า
ไม่ได้คิดเลยค่ะคงทำงานไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
สวยแล้วสวยนะ
โสดแล้วเราจะดูแลตัวเอง
ใช้ได้กับเก้าคนเดียวนะลูก
โอเคครับขอบคุณค่ะ
ใช้ได้กับเก้าคนเดียวนะลูก
นอนเอาเวลา
เรามั่นใจเรามั่นใจเรามั่นใจ
ไปนอนกับเล่นเกมดีกว่า
โอเคขอบคุณมากเก้า
โอเค ก้าวก้าวก้าวนี้หน่อยลูก